กระเป๋าสตางค์เศรษฐีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ใครอยากเป็นเศรษฐีห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับกระเป๋าสตางค์เศรษฐีที่ทำตามแล้วมีเงินใช้ไม่ขาดมือ จะมีอะไรบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ กระเป๋าสตางค์ของคนที่จะเป็นเศรษฐีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ หนึ่ง จะต้องมีรูปร่างพอดีกับธนบัตร ธนบัตรนะคะเป็นรูปร่างทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราก็ควรจะใช้กระเป๋าสตางค์ทรงเดียวกัน เพื่อให้เวลาใส่ธนบัตรลงไปแล้ว เราไม่ต้องพับแต่ใส่ตรงๆแบบเรียบๆได้เลยค่ะ สอง สภาพต้องดีค่ะ กระเป๋าสตางค์ที่ดีที่จะดึงดูดเงินทอง คือจะต้องไม่ขาด ไม่ได้หลุด แล้วก็ไม่มีรู เพราะเชื่อว่าถ้ากระเป๋าสตางค์เนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่ดี หรือว่าขาด จะทำให้เงินเนี่ยรั่วไหล แล้วก็ขาดมือนั่นเองค่ะ นี่ก็ถือว่าไม่ดี เพราะฉะนั้นนะคะ ลองสำรวจกระเป๋าสตางค์ของตัวเองเลยค่ะ ว่าใครนะคะ มีกระเป๋าสตางค์ที่ขาดหลุดลุ่ยตรงไหน รีบเปลี่ยนได้เลยค่ะ สาม ห้ามมีขยะในกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะ ควรจะมีเพียงแค่เงินและบัตรต่างๆเท่านั้น ไม่ควรมีขยะเช่นกระดาษหรือว่าใบเสร็จ ควรจะแยกระหว่างกระเป๋าธนบัตรและก็เหรียญออกจากกันด้วยนะคะ คุณไปได้ใบเสร็จหรือว่าไปซื้อของเนี่ย เวลามีบิลต่างๆ อย่าเอามาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ สี่ เรียงลำดับธนบัตรตามมูลค่า แนะนำเลยค่ะว่าเวลาเราใส่ธนบัตรเนี่ย ให้ใส่เรียงตามมูลค่าจากด้านในจะมากไปน้อย หรือน้อยไปมากก็ได้ค่ะ แต่จะต้องใส่ธนบัตรในด้านเดียวกัน แล้วก็ไม่ให้ธนบัตรกลับหัว หรือว่าทิ่มหัวลงค่ะ ห้า ห้ามใช้สีที่เป็นกาลกินีกับวันเกิดของเจ้าของค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ การเลือกสีกระเป๋าสตางค์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ โดยสีของกระเป๋าสตางค์นะคะ ไม่ควรเป็นสีกาลกินีของคนแต่ละวัน เช่น วันจันทร์ ห้ามใช้สีแดง วันอังคาร ห้ามใช้สีขาว สีเหลือง สีครีม วันพุธ ห้ามใช้สีชมพู วันพฤหัส ห้ามใช้โทนสีม่วง วันศุกร์ ห้ามใช้โทนสีดำ วันเสาร์ ห้ามใช้สีเขียว วันอาทิตย์ ห้ามใช้สีฟ้า สีน้ำเงินค่ะเพียงเท่านี้ ห้า เทคนิคง่ายๆ คุณก็จะเป็นเศรษฐีร่ำรวยนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือแล้วค่ะ ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ลองเอาไปทำตามกัน หรือว่าเย็นนี้รีบไปเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ได้เลยค่ะรับรองว่ารวยแน่นอนค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ